ความเชื่อเหนือวิญญาณ พระพุทธรูปเพียงหนึ่งเดียว ที่เคียงคู่บารมีสมเด็จพระเจ้าตากสิน สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พระผู้เป็นมิ่งขวัญกำลังใจของทหารหาญ ในการกอบกู้บ้านเมืองกู้ชาติไทยให้เป็นไทย จากพวกพม่าที่เข้ามายึดผืนแผ่นดินไทยเมื่อคราวปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ และได้มีการเปิดเผยว่า มีพระพุทธรูปปางวิชัย หรือปางสะดุ้งมารองค์หนึ่ง ได้รับการอัญเชิญนำไปในสมรภูมิสนามรบอย่างเคียงบ่าเคียงไหล เคียงคู่บารมี ของวีรกษัตริยาธิราชผู้กล้า นั่นคือ หลวงพ่อปิยปกาสิทธิ์ สร้างขยายส่วนมาจากพระพุทธรูปองค์ต้นแบบองค์หนึ่งที่มีพระนามว่า พระพุทธปกาสิทธิ์ หรือหลวงพ่อปกาสิทธิ์ ได้ทราบมาว่า เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์อีกองค์หนึ่ง ที่ถูกลืมไปจากจิตใจของคนไทย เชื่อว่ามีชาวพุทธอีกมากมาย ที่อาจจะไม่เคยได้ยินพระนามของพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์องค์นี้มาก่อน พระพุทธภัทรปกาสิทธิ์ มีพระนามเป็นที่รู้จักกันโดยทั่วไปว่า หลวงพ่อปิยปกาสิทธิ์ เป็นพระประธานประดิษฐานอยู่ในโบสถ์ของวัดกองดิน ในประวัติศาสตร์ของวัดมีบันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับการสร้างพระพุทธรูปองค์นี้ เมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เอาไว้ว่า หลวงพ่อปิยปกาสิทธิ์ เป็นพระพุทธรูปที่ขยายส่วนสร้างมาจากพระพุทธรูปบูชา ปางมารวิชัยองค์หนึ่ง ซึ่งมีขนาดหน้าตักหนึ่งศอกเต็ม สำเร็จด้วยโลหะทองสำริด พระนามว่า พระพุทธปกาสิทธิ์ มีความเชื่อสืบกันมาว่า พระเจ้าพรหมมหาราชแห่งอาณาจักรโยนกเชียงแสนได้สร้างพระพุทธรูปองค์นี้ขึ้น เมื่อปีพ.ศ. หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสอง คราวมีพระชนมายุครบสี่รอบ ที่เมืองชัยปราการราชธานี ประกอบพิธีเชิญญาณบารมีของเทพยดาชั้นสูงเก้าพระองค์ เพื่อสถิตปกป้องคุ้มครองรักษา ถือเป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมือง ที่ผ่านแผ่นดินมาหลายยุคหลายสมัย ทั้งเชียงแสน ล้านนา สุโขทัย อยุธยา จนถึงรัตนโกสินทร์ปัจจุบัน สืบสานตำนานประวัติความเป็นมาของพระพุทธปกาสิทธิ์ อีกส่วนหนึ่ง มีความเชื่อกันว่า พระพุทธรูปองค์นี้เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์อีกองค์หนึ่งที่ถูกลืมไปจากความทรงจำของชนชาวไทยมาโดยตลอด และเชื่อว่า มีชาวพุทธอีกมาก ที่อาจจะไม่เคยได้ยินพระนามของพระพุทธรูปองค์นี้มาก่อน อีกทั้งอาจจะไม่เคยทราบว่า ครั้งหนึ่งในอดีต ย้อนไปราวสองร้อยกว่าปีมาแล้ว มีพระพุทธรูปปางมารวิชัยองค์หนึ่ง ได้รับการอาราธนาอัญเชิญนำไปในสมรภูมิสนามรบเคียงคู่บารมีของวีรกษัตราธิราชซึ่งมีน้ำพระทัยกล้าแกร่ง ไม่ย่อท้อในการทำสงครามนั่นก็คือ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พระผู้เป็นมิ่งขวัญกำลังใจของทหารหาญในการกอบชาติกู้เมืองกู้เอกราชชาติไทยให้เป็นไทย คืนกลับมาจากพวกพม่าที่เข้ามายึดครองผืนแผ่นดินไทย เชื่อกันว่า พระพุทธรูปองค์นั้นก็คือ พระพุทธประกาศิตนี้นั่นเอง ซึ่งมีความเกี่ยวข้องกับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช มาแต่สมัยที่ท่านยังทรงผนวดเป็นพระภิกษุ และได้พระพุทธรูปองค์นี้มาแต่หัวเมืองพิษณุโลก แถบเมืองกำแพงเพชร ภายหลังเข้ารับราชการไปรบทัพจับศึกที่ไหน ก็จะอาราธนาอัญเชิญนำไปด้วย เป็นพระพุทธรูปคู่บุญบารมีประจำพระองค์ และมักได้ชัยชนะทุกครั้ง จึงมีพระนามอีกอย่างหนึ่งว่า พระพุทธนำชัย ในจดหมายเหตุกรุงศรีได้บันทึกไว้ว่า นับกาลเวลาจากสมัยกรุงธนบุรีปีพ.ศ. สองพันสามร้อยสิบ ผ่านมาถึงรัตนโกสินทร์ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบ ได้มีคณะบุคคล ซึ่งเป็นชาวธนบุรีสิบหกคน ผู้สืบเชื้อสายวงตระกูล และมีความศรัทธาเทิดทูนในองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ได้ทำการสืบค้นหาสถานที่แห่งหนึ่งในภาคตะวันออก อันเป็นชัยมงคลวิเศษ มีต้นโพรุกขชาติ ปลูกเรียงกันปรากฏอยู่สามต้น เป็นไปตามคตินิมิตของเทพพยดา ที่อยู่เฝ้าปกปักรักษา พระประกาศิตพุทธนำชัยณสถานที่อันมีตำนานเรื่องราวการเดินทัพของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ในเทพนิมิตนั้น ได้ทำนายความเป็นโวหารอัศจรรย์ล้ำลึกไว้ว่า ให้ประกอบพิธีจัดสร้างพระพุทธรูปพระชัยหลังช้างอันเป็นพระคู่บารมีของพระยาตากนี้ไว้ณสถานที่มีโพสามต้นปลูกไว้เป็นปฐมเหตุแห่งพระประธานประจำเบื้องบุรพาทิศสื่อไปในการภายหน้า เทพยดาผู้ที่มีหน้าที่ปกปักรักษาพระพุทธรูปอันสูงยิ่ง ด้วยกำลังเทพฤทธิ์และทรงความศักดิ์สิทธิ์เอาไว้พร้อมนี้แล้ว ก็จักดลบันดาลอาราธนาองค์พระชัย ให้เคลื่อนคลามาประดิษฐานเอาไว้อยู่ร่วมกันณมณฑลภาคตะวันออกแห่งนี้ปรากฏนามสื่อไปชั่วอายุไขแห่งพระพุทธศาสนา จำเริญครบถ้วน ห้าพัน ปี เป็นกำลังพระบารมีป้องกันแผ่นดินเบื้องบุรพาทิศนี้สื่อไปชั่วกาลนาน และข้อความอีกตอนหนึ่งในจดหมายเหตุกรุงศรีได้กล่าวไว้ดังนี้ พระประธานพุทธประกาศิตณวัดกองดิน มีประวัติบันทึกไว้ว่า ได้เริ่มสร้างในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด แต่มีเหตุอุปสรรคขัดขวางมาก พราหมณ์ผู้สัมผัสในพระบารมี จึงได้ประกอบพิธีสักการะพร้อมเครื่องบวงสรวงบายศรีทูลแจ้งผ่านองค์เทพยดาผู้ทรงกำลังฤทธิ์ ให้ประกาศสิทธิ์บอกเคล็ดพิธีในการสร้างองค์พระ ให้สำเร็จว่า ต้องเสริมชัยมงคลแห่งพระนามอันเอกอุเลื่องลือนามในแผ่นดินสยามรัตนโกสินทร์ให้อัญเชิญเสริมพระนามปิยะขึ้นมา จึงจักประกอบพิธีสร้างพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นี้ ในพระนามรู้จักกันมาแต่กาลบัดนั้นว่า หลวงพ่อปิยะประกาศิต สำเร็จในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสิบสาม เป็นพระพุทธรูปพระประธานประจำอุโบสถสถานณวัดกองดิน ประกอบพิธีสร้างแบบที่เรียกกันในสมัยนั้นว่า พิธีหล่อแบบโบราณนับเป็นองค์แรก และก็เป็นครั้งแรกของวัดวาอารามในสังฆมณฑลภาคตะวันออก และในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ได้ประกอบพิธีบรรจุ พระพุทธประกาศิตองค์ต้นแบบไว้ณภายในองค์พระประธานหลวงพ่อปิยะประกาศิต พร้อมทั้งได้บรรจุพระผงสมเด็จองค์ปฐมจำนวน แปดหมื่นสี่พัน องค์ตามนิมิตของพระราชพรหมยานหลวงพ่อฤาษีลิงดำ โดยพระผง แปดหมื่นสี่พัน องค์ล้วนมีพระบรมสารีริกธาตุบรรจุไว้ ปัจจุบันพระธาตุในนามสมเด็จองค์ปฐมนี้มีเสด็จมาเพิ่มมากกว่า หนึ่งแสน องค์แล้ว นอกจากนี้ ได้นิมิตเห็นพระเจ้าตากสิน ยกพระพุทธรูปบูชาองค์หนึ่งปางมารวิชัย หน้าตักประมาณหนึ่งศอกเต็มเข้าไปในวิหารของวัดคงคาจืด และให้ทหารหาญที่มาด้วย อธิษฐานจิตขอพรเป็นมงคลชัย ให้มีชัยชนะ ในการทำศึกสงครามที่เมืองจันทบูรณ์ หลวงพ่อปิยประกาศิตมีพระนามเต็มว่า พระพุทธภัทรปิยประกาศิต เพื่อน้อมรำลึกในทางพุทธานุสติ อันเป็นเหตุแห่งการบำเพ็ญบารมี ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในภัตกัปนี้ทั้งห้าพระองค์ นะโมพุทธายะ และประกอบไปด้วยเหตุแห่งพุทธาปาฏิหาริย์ อันเป็นสิริมงคลยิ่ง จึงได้อัญเชิญพระนามพัด นี้เข้ามาเสริมเป็นมงคลชัย อีกทั้งเนื่องด้วยการประกอบพิธีสร้างพระพุทธรูปองค์นี้อยู่ในช่วงรัชสมัยแห่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพล อดุลยเดชรัชกาลที่เก้าองค์ปัจจุบัน อันพระองค์ได้รับพระราชสมัญญานามอันยิ่งว่าพระภัทรมหาราช ถือเป็นเหตุอัศจรรย์จึงได้อัญเชิญมาเพื่อน้อมความเป็นสิริมงคลโดยทุกประการเสมอเหมือนด้วย พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์องค์นี้ มีกำลังพระบารมีที่จักช่วยแผ่คุ้มครองป้องกันไปทั่วทุกแผ่นดิน นับแต่ปฐมเหตุแผ่นดินโยนก เชียงแสน สมัยพระเจ้าพรหมมหาราชยุคกรุงธนบุรี ในพระบารมีสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชและรัตนโกสินทร์ ในพระบารมีสมเด็จพระปิยมหาราชเจ้า และพระภัทรมหาราชเจ้ารัชกาลที่เก้า วัดกองดินเป็นวัดสุดท้ายของจังหวัดระยอง ตั้งอยู่ในตำแหน่งกึ่งกลางของภูมิภาคสี่จังหวัด สำนักงานโบราณคดีและพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติที่สี่ปราจีนบุรี ร่วมกับศูนย์วัฒนธรรมท้องถิ่นอำเภอแกลงและสำนักงานเทศบาลตำบลกองดินได้มาสำรวจเส้นทางรอยเกวียนโบราณ และได้ให้วัดกองดินแห่งนี้ เป็นลำดับที่ ยี่สิบหก สุดท้ายของเส้นทางสายเอกราชการเดินทัพ ในเขตจังหวัดระยอง คราวยกทัพเพื่อไปตีเมืองจันทบูรณ์เมื่อปีพ.ศ. สองพันสามร้อยสิบ เทศบาลตำบลกองดิน ได้บันทึกประวัติศาสตร์ความเป็นมาของสถานที่แห่งนี้ไว้ว่า เมื่อครั้งที่กรุงศรีอยุธยามีข้าศึกพม่า ยกทัพมาประชิดพระนคร บ้านเมืองเกิดความวุ่นวายระส่ำระสาย ไม่มีใครคิดที่จะต่อสู้กับข้าศึกพม่า ต่างพยายามที่จะหนีเอาตัวรอดกัน ครั้นนั้น พระยาวชิรปราการเห็นว่า พม่ามีกำลังเสริมเพิ่มขึ้น และล้อมกรุงศรีอยุธยาไว้ทุกด้าน เห็นทีจะเสียกรุงแก่พม่าเป็นแน่แท้ แต่หากว่าเราขืนชักช้า ไม่อยู่ช่วยรบทำการป้องกันพระนคร ก็อาจจะพ่ายแพ้แก่ข้าศึกศัตรูผู้พม่าได้ จนลุถึงวันเสาร์เดือนยี่ขึ้นสี่ค่ำ พุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้า ปีจอ อัฐศก พระยาวชิรปการจึงได้ตัดสินใจรวบรวมไพร่พลราวห้าร้อยคน ตีฝ่าวงล้อมพวกพม่าไปทางค่ายวัดพิชัย บ้านโพสังหาร แล้วมุ่งตรงไปยังหัวเมืองชายฝั่งทะเลฝั่งตะวันออก เพื่อรวบรวมกำลังไพร่พล โดยมีจุดหมายปลายทางที่เมืองจันทบูรณ์ ในระหว่างการเดินทัพ ได้ผ่านเมืองระยองบ้านไร่บ้านกรำเมืองแกลงประแส เพื่อมุ่งไปสู่จันทบูรณ์นั้น กองทัพของพระยาตากได้มาตั้งค่ายหยุดพักทัพม้าทัพช้าง และไพร่พลอยู่ที่บริเวณวัดแห่งหนึ่ง และใช้สถานที่ดังกล่าว ในการตำดินปืนเพื่อเตรียมไว้ใช้ในการออกศึกสงคราม ตำดินปืนในครั้งนั้น จึงถูกเรียกว่า กองดินปืน เป็นเหตุที่มาของชื่อหมู่บ้านหรือตำบล นานเข้า ก็เรียกกันสั้นๆว่า ตำบลกองดินสืบมาจนถึงปัจจุบัน ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ สวัสดีครับ